ปลาการ์ตูนครับ เป็นปลาที่มีสีสันสวยงาม มีสีส้มแดงดำเหลือง และมีสีขาวพาดกลางลำตัว 1 ถึง 3 แถบมีกี่ตัวเนี่ยในนี้
หนึ่งตัว
เห็นกี่ตัวหนึ่งตัวใช่ไหมครับ นี่คือปลาการ์ตูน ว่ายน้ำแบบน่ารักมากเลยเนาะเห็นไหมลูก สีสันมันก็สวยงามจริงๆด้วย อีกตัวหนึ่งอยู่ในโขดหินนั่นปลาอะไรนะ ขี้อายขี้อายนิดนึงนะขี้กลัว
ปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวนั้นสีน้ำเงินปลาอะไร
เรียกว่าปลาสลิด
ปลาสลิด
หินหางเหลืองนอก
กินหางเรื่องนอก
เป็นตัวที่มีรูปร่างป้อมสั้นสีสันสวยสด โดยเฉพาะเมื่อกระทบถูกแสงไฟ
ใส่
ไม่พบในน่านน้ำไทย แต่พบในหมู่เกาะโซโลมอน หมู่เกาะริวกิวประเทศญี่ปุ่น จนถึง Greater Barrier Reef in Australia ดูนี่สวยมากเลย